ศาลปกครองสั่งเพิกถอน อี ไอ เอ อาคาร หนึ่งสองห้า สาทรนะคะ มูลค่า แปดพัน กว่าล้าน เรื่องราวเป็นมายังไง วีจะสรุปให้ฟังค่ะ เมาส์กันก็คือว่าก่อนหน้านี้มันมีพื้นที่หนึ่งขนาด สิบ ไร่ใช่ไหมคะ เขาก็ตัดแบ่งกันเป็นอันนึง เจ็ด ไร่ อันนึง สาม ไร่ใช่ไหมคะ อันแรกใน เจ็ด ไร่เนี่ยโครงการแรกที่พัฒนาคือโครงการ The Met นะคะ ก็คือเขาก็จะพัฒนาเขาจะพัฒนาเป็นโครงการแบบ คอนโดสูงนะคะ เป็นโครงการที่ค่อนข้าง luxury เนาะ แล้วก็เขาก็คาดหวังว่า บริษัทที่จะซื้อที่สามไร่ข้างหน้าของเขาไปเนี่ยจะพัฒนาเป็นโครงโครงการโรงแรมแนวราบนะที่ไม่บังตึกเขาเนาะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยโครงการที่บริษัทที่ซื้อที่ดินสามไร่ ตรงข้างหน้า The Met นั้นนะเขาเอาไปพัฒนาเป็นโครงการหนึ่งสองห้าสาทรซึ่ง เดี๋ยวนะหนึ่งสองห้าสาทรหรือเปล่า ใช่ หนึ่งสองห้าสาทรนะคะ ซึ่งเป็นโครงการแนวสูง luxury เลย ค่อนข้าง luxury นะคะ มันก็เลยเกิดประเด็นที่ว่า อ้าว ไหนบอกจะพัฒนาโครงการแบบแนวเตี้ยๆไง เพื่อที่จะไม่ได้บังวิวเรา ไหนมาพัฒนาโครงการสูงขนาดนี้ขึ้นมาล่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ เอ่อ ลูกบ้านโครงการ The Met เนี่ยเขาก็เลยยื่นศาลปกครองนะคะ เพิกถอน อี ไอ เอ ของโครงการ หนึ่งสองห้า สาทรมา แต่ว่าโครงการ หนึ่งสองห้า สาทรปัจจุบันเนี่ยก็คือสร้างไปแล้วนะตัวเอง มันเหมือนมันต่างยังไงกับโครงการมีปัญหาก่อนหน้านี้ที่วีเคยสรุปไปนั่นก็คือ แอชตันอโศก แอชตันอโศกนั้นน่ะเขาก็มีปัญหาเรื่องของทางเข้าเนาะ ซึ่งมันประนีประนอมกันไม่ได้นั่นเองเนาะ แต่ว่าความเห็นของวีก็คือมันฮะ <laughs> นึกออกไหมคะ ก็คือโครงการเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะ play safe ตัวเองแล้วล่ะ ก็คือรอให้ อี ไอ เอ ออกเรียบร้อยแล้ว แล้วค่อยมาทำการก่อสร้าง และตอนนี้ก่อสร้างเรียบร้อย ก่อสร้างใกล้จะเรียบร้อยแล้วล่ะ เริ่มก่อสร้างไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็มีปัญหาตรงที่ อี ไอ เอ มาเพิกถอนทีหลังหลังจากได้รับการอนุมัติไปแล้วนั่นแหละ ประเด็นมันก็เลยเกิดที่ว่า ไม่ได้ว่านะ แต่ว่ามาตรฐานในการ อนุมัติ อี ไอ เอ ของหน่วยรัฐภาครัฐน่ะ มันถึงเวลาแล้วที่จะต้อง กลับมาดูกันอีกทีหรือเปล่าว่ามันมีกระบวนการที่เหมาะสมไหมนะคะ เราที่ทำงานในอสังหาริมทรัพย์ในภาคส่วนนี้กันอยู่แล้วนะ ทราบกันเป็นอย่างดีว่าถ้าคุณจะทำโครงการที่มันจำเป็นที่ต้องยื่น อี ไอ เอ เนี่ย มันจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานมากๆนะคะ บางโครงการเนี่ยกินเวลาเป็นปีๆเลยทีเดียว ซึ่งไม่รู้ว่า <laughs> เมื่อไหร่เขาจะอนุมัติถูกไหม ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้ผู้ประกอบการที่จำเป็นที่ต้องยื่น อี ไอ เอ เนี่ยเขาหาทางไปทางอื่น ก็คือหนึ่ง คืออะไร หนึ่งก็คือหาทางเลี่ยงไม่ต้องยื่น อี ไอ เอ คุณจะเห็นว่าหมู่บ้านจัดสรรบางหมู่บ้านเนี่ยแทนที่จะทำเป็น ห้าร้อย ยูนิต ที่ต้องยื่น อี ไอ เอ เขาก็ทำสักแบบ โอเคแบ่งเป็นสามโครงการละกัน โครงการนี้หนึ่งร้อย โครงการนี้สองร้อย โครงการนี้อีกสองร้อย อะไรประมาณเนี้ย เออ มันก็จะแบบ เออ ไม่ต้องยื่น อี ไอ เอ แล้วกัน หรือคอนโดบางที่นะคะ เป็นคอนโด low rise เนี่ย มันถ้า ถ้าเกิน แปดสิบ ยูนิตขึ้นไปมันต้องยื่น E I A ถูกต้องไหม เขาก็เลยทำแค่ เจ็ดสิบเก้า ยูนิต ประมาณนั้น อันนี้คือการเลี่ยง เนาะ ซึ่ง ก็มันมันก็ไม่ดีอยู่ดีอะแต่ว่ามันก็จะทำไงได้ล่ะ ก็ในเมื่อการกระบวนการการ อนุมัติ อี ไอ เอ มันใช้เวลานานขนาดนี้ คณะกรรมการก็มีน้อย แล้วก็เกิดปัญหาแบบแอชตัน แอชตันอโศก แล้วก็ปัญหาแบบ หนึ่งสองห้า สาทรขึ้นมาอีก ซึ่งเขาอนุมัติไปแล้วเรียบร้อยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเพิกถอนทีหลังมันทำให้ เอ่อทุกคนเกิดคำถามว่ามันมันเกิดอะไรขึ้น มาตรฐานมันอยู่ตรงไหนเนาะ อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ แต่ว่าแบบ มันมองมองเห็นแบบนั้นจริงๆตอนเนี้ย แล้วเราก็ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายนายทุนหรือฝ่ายที่เป็น developer ด้วยนะ ซึ่งก็สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะคะ แก้ไขปัญหาได้ อย่างเร็วที่สุดนะคะ ทุกคนก็จะได้ไม่เดือดร้อนกันเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามช่องเว่อร์วังอสังหานะคะ และเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันกับดิฉันโค้ชวีวีที่ปรึกษาโครงการอสังหาค่ะ